ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรยก4 0 0 0 0บาทการันตีผลตอบแทนรวม3,520บาทเหมาะกับใครเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับตัวนี้เป็นสลากใหม่จากธนาคารทอกอสอนะครับมังกรยกฝาก100บาทรุ้น10ล้านบาททุกเดือนเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดาเลยอเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกด like, ไลค์กดซับค่าคอมเมต์เป็นกำลังใจด้วยสลากออมทรัพย์ทอกอสอชุดมังกรยกนะครับ ผู้มีสิทธิฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่ที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย,ท,ท,ย,ท,ไท,ยทุกประเภทการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ100บาทผ่านแอปพลิเคชัน baac mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่17พฤษภาคม2568เป็นต้นไปอายุการรับฝาก2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบีย้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตาดอกเบีย้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกําหนดระยะเวลาการฝาก2ปีจะได้รับอัตราดอกเบีย้ย0หน่วยละ0.4บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบีย้ยร้อยละ0.2ต่อปีโดยธนาคารทกสจะทําการโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติผู้ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก2บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้98บาทต่อนหน่วยผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ2ล้าน1 1,402รางวัลเป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ96ล้าน9 9 0 0 0 0บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่1เสี่ยงหมวดจํานวน1รางวัลรางวัลละ10ล้านบาทรางวัลที่1ต่างหมวดจํานวน99รางวัลรางวัลละ1 0,000บาทรางวัลที่2หมุน3ครั้งนะครับจำนวนรางวัลจํานวน300รางวันรางวัลละ5,000บาทรางวัลที่3หมุน10ครั้งจํานวน1000รางวัลรางวันละ2,500บาท รางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจํานวน 1, 0 0 0 0แรางวัลรางวัลละ6 0 0บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2คร <mam> em, ั uh, 10, are, years, are, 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 ้งจํานวน2ล้านนะครับรางวัลรางวัลละ10เออรางวัลละ10บาทรางวัลพิเศษเสียงหมวดมีมี16รางวัลด้วยกันรางวัลละ1ล้านบาทนะครับโดยจะจับนะครับครั้งละ2รางวัลนะครับรางวัลละ1ล้านบาท โดยจับในปี2568ในเดือนมิถุนายนกันยายนและธันวาคมปี2569เดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนธันวาคมและปี2570ในเดือนมีนาคมนะครับนะรงวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะเพราะนั้นใครนะครับสนใจอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ พกสก็ห้ามพลาดซื้อสลกออมทรัพย์ชุดมังกรหยก4ี่แสนจะได้รับ4,000ันหน่วย4 0 0พันหน่วยนั้นยังไงเนี่ยจะการันตีถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวแน่นอนนะครับโดยรางวัลเลขท้าย3ตัวที่ถูกคือเลขละ10บาทจํานวน8หมายเลขด้วยกัน10คูณ8ก็80บาทต่อง,งวดนะครับที่ถูก80คูณ24งวดนะครับตลอด2ปีก็1,920งพันรบาทคกกำหนดจะได้หน่วยละ0.4บาทนะครับ0.4บาท คูณ4,000หน่วยก็เท่ากับ1,600บาทรางวัลบวกดอกเบีย้ยรางวัล1,920บาทบวกดอกเบี้ย1,600บาทเป็น3,520บาทนั่นเองนะครับคบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท40สตางค์นะครับคูณ4,000หน่วยก็400,1600บาทรางวันนะครับ1,920บาทนะ400,000 1,600บาทบวกรางวัล1น2 0บาทเป็น4,3,520บาทนะครับเฉพาะผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนก็คือ3,520บาทนั่นเองก่อนจาการสลากนะครับออมทรัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับใครสนใจก็ลองลุ้นดูนะลองซื้อดูนะครับซึ่งเปิดให้ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แคมเปญน,นี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไงลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยวย,ยังไงก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งเล้งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณ ผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ3พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะเดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบ,บอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ c นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายไดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ